สวัสดีครับ ผมนายสุทิน คงพละประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านนาหมู่ที่เก้าตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ความเป็นมาของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับหมู่เก้าบ้านนาหัวไผ่เราได้รับเงินพระราชทานฝันถุงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน แปดพัน บาท แล้วมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราได้รับเพิ่มเติมอีก สองหมื่นสามพัน บาทนะครับรวมเป็นเงิน สามหมื่นหนึ่งพัน บาท เรามีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า คน มีคณะกรรมการ สิบเอ็ด คน กิจกรรมโดดเด่นของบ้านนาหมู่เก้าใน สิบเจ็ด กิจกรรมเนี่ยเราทำแทบหมดนะครับแต่ที่โดดเด่นก็คือเรื่อง To be number one ส่งผู้เสพ เข้ารับการบำบัดคืนคนดีสู่สังคมได้หลายคนอยู่มอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัยไปแล้วแล้วก็มีการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดนะครับเป็นโครงการที่เยาวชนตั้งขึ้นมาเองนะครับเครือข่ายและหลายภาคที่มาร่วมดูในงานของเรามาดูงานกองทุนแม่แล้วแล้วก็เลยมาดูสวนผักข้างบ้านตอนนี้เป็นศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ได้ต่อยอดออกมาเป็นทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับเราจะเน้นกิจกรรมให้กับประชาชนในตำบลหัวไผ่หรือว่าตำบลหมู่เก้าเราเนี่ยพยายามลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้ด้วยการปลูกผักสวนครัวนะครับแต่ละบ้านเนี่ยต้องมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบชนิดนะครับโหระพากะเพราข่าตะไคร้ใบมะกรูด เราก็ทอดผ้าป่างานกิจกรรมทางทางวัฒนธรรมนะครับมีการทำบุญเข้าพรรษาออกพรรษาเราก็จะเอากระติ่งผ้าป่าไปตั้งนะครับแล้วก็ประกาศให้รู้ว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับดึงไปสู่ร่วมจิตใจของคนหมู่เก้านะครับแล้วก็จะร่วมศรัทธากันเราจะมีทุนปัญญาทำพิมพ์เศษน้ำรอบดักเงินดักทองแล้วก็จำหน่ายในเทศกาลต่างๆร่วมกันทั้งหมดทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วภาคเอกชนก็บริษัทไทยเลยอนบริษัทเบอร์ล่าคาร์บอนแล้วก็ปปสแล้วก็พชพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับในการส่งเสริมทั้งงบประมาณด้านความรู้ให้ความรู้ความเข้าใจเรามองว่าทุกคนมีส่วนร่วมเราจะไม่ใช้เงินเป็นตัวตั้งเราจะใช้ใจก่อนอย่างตำบลหัวไผ่เนี่ยมีเก้าหมู่บ้านตอนนี้มีกองทุนแม่ของแผ่นดินแค่สามหมู่บ้านแต่เวลาเราทำกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเราจะทำทั้งเก้าหมู่บ้านเลยเราเป็นตำบลแรกที่ทำ ซี บี ที เอส เป็นต้นแบบของจังหวัดอ่างทองยาเสพติด ทุกวันนี้มันเข้ามามากมายเราก็ใช้กลไกของกองทุนแม่เนี่ยในการขับเคลื่อนสิบขั้นตอนเราทำครบหมดแล้วตอนนี้เราก็คือรักษาสถานะของหมู่บ้านนะครับเราใช้วิธีการเจรจาพูดคุยเป็นหลักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่ที่เก้าเป็นหมู่ยาเสพติดรุนแรงจนถึงขั้นต้องมีทั้งตำรวจทั้งทหารลงมาเอาสิบขั้นตอนไปเริ่มใช้ของกองทุนแม่นะครับทำให้ยาเสพติดในหมู่ที่เก้าลดน้อยลงไปอย่างได้เห็นแล้วเราได้มีการช่วยเหลือคนที่เพิ่งเสพยามาให้เขาเลิกได้อย่างเด็ดขาดกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนาหมู่เก้า เป็นศูนย์เรียนรู้ของจังหวัด และของเราเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีชีวิตนะครับมีชีวิตจริงๆท่านสามารถมาดูงานผมได้ ทุกวันและเวลาขอให้คุณแจ้งมาเลยนะครับนี่คือกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนาหมู่ที่เก้าตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองสวัสดีครับ